เอาคุณหมูเคยเป็นพนักงานที่ไหนไหม
ก็เคยอยู่บ้างครับเค
เคยอยู่บ้าง <laughs> เคยแล้ว
ยอยู่บ้าง
เคยเป็นเจ้านายที่ไหนไหม
ยังไม่มีโอกาสเลยครับ
อ๋อ เป็นเจ้านายตัวเองก็อย่าเฮ้ย
เป็นงานตัวเองก็ยังยากอยู่เลยนะ
แล้ว อ่ะ แล้วรู้อย่างว่า ไอ้ยแสดงว่าเคยเป็นแต่พนักงานใช่ไหม
เคยเป็นพนักงานครับเป็น
เออ
employee อย่างเดียวเลย
แล้วรู้ความลับของพนักงานใช่ไหม
ความลับความลับมีอะไรครับความลับ
ความ ความลับที่
ความลับไม่มีในโลก
ความลับที่เจ้านายยังไม่รู้ฮะ
โอ้
แต่เจ้านายน่า จะรู้นะเราฟ้องเลยดีไหม
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่เหมือนการแทงหลังตัวเอง
<laughs> อ่าเฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรเจ้านายไม่มาดูหรอก
โอเคเอาเข้ารายการเลยไหม
เข้ารายการเลยครับโอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ด้นสดสตอรี่นะครับอย่าลืม
ครับผม
Subscribe ไลค์แชร์เย้
ไลค์แชร์ครับ นะครับผมตอนนี้หัวข้อวันนี้นะครับผม
มา อะไรพี่คิง
วันนี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องของปืมตามหัวข้อนี้เลยไหนล่ะหัวข้อผม
ใครตาลุงเขาเนี่ยเหรอ
ปึ๊บนี่ไง10 สิ่งที่เจ้านายต้องรู้10สิ่งที่เจ้านายต้องรู้
อ๋อ 10อย่างเลยเหรอ
10อย่างครับ10อย่างยัง
อย่างแรกก็เกมแล้วเนี่ย
ไม่พอ
อย่างแรกก็เกมแล้วเนี่ยเอา 10อย่างเลย
10 อย่าง 10อย่างไม่พอครับอันนี้
โอ้ย
เรื่องที่เรื่องทุกเรื่องมันเกิดขึ้นในออฟฟิศของคุณเองนะของที่ทำงานคุณเองถ้า
อ่าครับ อ่ะ
คุณไม่รู้เนี่ย ออฟฟิศคุณเสียหายนะเผลอๆ การค้าไม่รุ่งไม่รอดด้วยนะ
การค้าไม่รู้รักล่วงเจ๊ง
เจ๊งมาหลายรายแล้วครับผม
ไม่เกี่ยวกับดวงอ่ะไม่เกี่ยว
โอ้โห
ไป อาจจะโดนทำของอะไรหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะ
ก็
หรือว่าต้องออกไปปัดเป่าน้ำมนต์เอาทำพิธี
โอ้โห
ไล่กับสิ่งของมงคล
คุณนะเออบางที่ก็ไม่รู้แก้ดวงกันอยู่นั่นแหละทั้งชาติก็เจ๊งอยู่ดี
อาจจะเริ่มจากดวงไง
โอ้ก็นั่นแหละก็ เพราะว่าเจ้านายชอบปิดหูปิดตาแล้วก็ฟังแต่ตัวเองไงมั่นใจ
อืม
มั่นใจปิดหูปิดตาตัวเอง
เฮ้ยเอาของมาใส่ในตรงนี้หรือเปล่าหรือเป็นซิ
อืมยังไง
นี่ไหม
ก็ นั่นไง นั่นไงก็เชื่อแต่ตัวเองอีโก้สูงแล้วก็ไปงมงาย
อืม
อืมอะไรนะ
มันเป็นทางออกไง
พนักงานทำผิดแต่ไม่รู้แต่ไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย
อ้าว สรุปผิดอยู่ที่พนักงานเหรอเนี่ย อ้าวไม่ผิดที่
อ่ะ อ่ะ
เรื่องที่มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
อ่ะก็มีบางอย่างผิดพนักงานผิดแต่คุณไม่รู้บางอย่างก็ไม่ได้ผิดก็ไม่ก็ต้องดูกันใหม่นะโอเคเรื่องแรกเลยเรื่องนี้น่าจะไม่รู้นะ
ครับ อืม ไม่รู้
การ เคยอ่ะข้อหนึ่งเลย หลายที่มีโอทีเคยทำงานแบบมีโอทีไหม
โอ้โหเพียบ
มีโอที
ทั้งนั้น
อ่ะมีโอทีปกติก็ต้องมีอะไรนะ ต้องมีการทำ ร้องขอทำเอกสารไหมครับว่าเออวันนี้ผมจะเอาโอทีนะ
ก็ต้องมี ก็ต้องมีการเขียนเอกสารว่าเออวันนี้มีโอทีเนื่องจากทำงานอะไร
เขียนก่อนหรือหลังครับ
แล้ว เขียนก่อนสิครับ
อ๋อต้องระบุก่อน
แต่ว่าช่วงเวลาเราต้องเขียนทีหลังนะเพราะว่าไม่รู้เราเสร็จกี่โมง
อืม นี่
ไม่งั้นถ้าเราเขียนเวลาก่อนแล้วเราเลท เราเสียเปรียบนะครับ
เออถ้างั้นสิ่งนี้เลยที่เจ้านายยังไม่รู้คือ
อ้าว
มันมีการเล่นเกมเอาโอทีครับ
อะ overtime
overtime เล่นนั่งเล่นเกมครับนั่งเล่นเกม
อ่ะ อ้าวได้ด้วยเหรอ
โอ้ยได้สนุกจะตายไม่มีใครกวนด้วย
อ้าวจริงเหรอครับแล้วไม่มีคนมาตรวจอ้าวยังไม่กลับบ้านอีกเหรออะไรอย่างงี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี อืม ไม่มี
อ้าวนึกว่ามีรปภมาไล่
มี มีก็เปิดนั่ง งานรปภจะรู้ไหมว่าอันไหนงานอันไหนไม่งาน
<chuckles> ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะมาถามอ้าวยังไม่กลับเหรอทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้
เออเอาก็นี่เขาก็แค่บอกว่าเคลียร์งานครับเนี่ย
อ๋อเออ
รป ภจะรายงานแค่ไหนก็แค่ลงบันทึกว่าเออนายสมศักดิ์
ทำงานอยู่
ถึงเวลานี้เวลานี้เขาก็มีแค่เนี้ย
โอเค
ลงแค่เนี้ย
โอเคอ๋อคืออาจจะไม่รู้
อืม
อืม อ้าว
ถามว่าเขาส่งงานได้จริงไหมเขาก็ส่งงานแต่ไม่เจ้านายอ่ะจะรู้เรื่องการเล่นเกมแค่แบบว่า อะไรนะเล่นเกมเวลางานเนี่ยเจ้านายรู้อยู่แล้ว
อืม ครับ
ทุกคนรู้อยู่แล้วเดาอยู่แล้วว่าหน้าอย่างนี้เล่นเกมแหง
อ่ะ โอ้ยสายนี้เด็กติดเกม
มึ งแค่ท่ามึงก็รู้
โอ้
แค่เพื่อนมึงรำคาญรังเกียจมึงตอนมึงตะโกนร้องโอ้โหบางทีก็รำคาญมึงนะเฮ้ยเอาไปที่ไปทางขวามึงเฮ้ยมันในห้องทำงานรวม
เฮ้ยรวมรวมรวมได้แล้วรวมรวมมันจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
อันนี้ อันนี้แบบว่าไม่ต้องรอให้ผมฟ้องหรอกเพื่อนข้างๆคุณอาจจะฟ้อง
<chuckles>
ถ้าไม่ฟ้องถ้าไม่กล้าฟ้องมาฟ้องพี่เดี๋ยว ที่ไหนเดี๋ยวพี่ฟ้องเดี๋ยวพี่บอกให้
โอ้โห รู้จักทุกสถาบันจริง
เออเอ้าแต่มันน่ารังเกียจนะเล่น
ๆรังเกียจยังไงก็เขาต้องการให้เราสามัคคีเราก็เฮ้ยรวมกันรวมรวมรวม
หาเล่น
รวมรวมกลางรวมกลาง
เล่นเกมในเล่นเกมในเวลางานแล้วยังมีหน้าทำเสียงดังในน่ารังเกียจมากครับ
ก็
น่า
คือแค่ไม่พูดอะเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ยินไง
อันนี้อันตรายทั้งต่อออฟฟิศแล้วก็ต่อกับเพื่อนร่วมงาน
บางทีแบบอาจจะอยู่คนละชั้นก็ได้
แต่สิ่งที่คุณไม่รู้คือเวลาที่เอามาทำโอทีแล้วเบิกเอาเงินของคุณไปเนะ่ยเขาก็เอามาเล่นเกมแต่บางคนอาจจะคิดว่าเอาก็ กลางวันมันก็ทำงานเต็มที่นี่ตอนการเย็นมันเคลียร์งานอีกนิดนึงมันเคลียร์เสร็จมันก็เล่นเกมก็เรื่องปกติไหมเออก็ไม่เป็นไรหยวน
อืม แล้วถ้าเกิดถ้า
ท่าน จะเจออีกแบบเจออีกประเด็นหนึ่ง
ยังไง
คือ กลางวันมึงก็เล่นเกม
แล้วก็กลางคืน
กลางคืนเล่นเกมไม่เสร็จมึงก็เล่นต่อที่นั่นแหละ
อ๋อ
ทำไมไม่กลับไปเล่นที่บ้านอ๋อไม่คอมมันไม่แรง
อ้าวเล่นคอมออฟฟิศเลยนะ
<laughs> เขาคอมมันแรงกว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้อ๋อผมลืมกดลูปแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้ตายแล้วคุณยิง
ปึ๊บอ่ะโอเคต่อ
เอามา
อ่า
อ๋อคอมออฟฟิศแรงกว่าเลยต้องเล่นคอมออฟฟิศแล้วคือผมอยากรู้ว่าแล้วเวลาเขียนโอทีคุณเขียนว่าอ้าวแล้วคุณเขียนว่าทำงานอะไร
เอา
ไม่ระบุเหรอ
มันโอ้โหงานดองตั้งเยอะแยะครับ
อ่ะระบุมาสมมติระบุปุ๊บแล้วจำนวนเวลาประมาณกี่โมงถึงกี่โมง
หืม จำนวนเวลาเอา ก็เราก็ระบุปัญหาและอุปสรรคไปก็ได้
อ่า
แต่
อ๋อ
อย่างงานที่เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์โอ้ยปัญหาเยอะจะตาย
อ๋อยังไง
เอาก็เครื่อง hang บ้างเครื่องค้างบ้าง ดาวน์โหลดนานบ้างอัปโหลดนานบ้างหรือ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรอครับ
เน็ตค้างเน็ตค้างก็เป็นเหตุผลได้
ครับ
แล้วอะไรอีกวะ ถ้าเป็นงานฝ่าย media ก็ render นานรอ render จริงๆเรน
render นานอ้าวไฟล์เสียทำไงอ่ะ
เออนั่นไง render เอาทำ render เสร็จทำไมไม่กลับเลยเอาเผื่อมันไฟล์ render ไม่สำเร็จใครจะดูมันก็ไม่ดูอยู่ดีมันก็หลับไงถ้าจะเอาจริง
อืม อ๋อเอ้ยแต่มันก็มันเออน่าฟังอยู่นะเหตุผลเออถ้าเกิดเอาเราอยู่ปุ๊บเอาตื่นมาอ้าวไม่ไป
ๆอืม
ไม่ไปเอาก็ได้กด render ใหม่ไง
ตื่นตอนไหนล่ะทีเนี้ย
อ้าวตอนเช้า
<laughs> เออ
อ่ะแล้วสรุปอ้าวถ้าเกิดตื่นเช้านี่โอทีทั้งคืนเลยเหรอเขาผมว่าเขาน่าจะให้คุณแค่ ไม่กี่ชั่วโมง
มันก็คงมีเรื่องสมควรของมันอะก็เพราะว่าไอ้คนที่เขียนโอทีเขาก็เขียนถ้าเขียนก่อนก็น่าจะระบุไปแล้วว่ากี่โมงกี่ชั่วโมง
ครับ
อืม
แต่เกิดกรณีรอ render เนี่ยน่าจะต้องระบุอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
มันมีกำหนดเวลาของมันอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อืม render เขาคงอนุญาตให้กลับได้ละมั้งคงไม่เสียดายค่าไฟหรอกดีกว่ามาจ่ายค่าโอ
นิดหน่อยนิดหน่อยหยวนหยวน
เออ แต่ว่านั่นแหละครับ ก็ดูแล้วกันว่า มันก็มีการเล่นเกม OT นะ
เอ้า
เจอเป็น character ที่
ดีกว่านอน
โหดร้ายมากเลย
ดีกว่านอน
นอน
<laughs> นอนเอาโอที
นอนเอา
นี่ยิ่งกว่าเลยนะ
นอนเอา
เจ็บเจ็บ
อันนี้ก็เจ็บนะแต่ว่ามันตรวจสอบง่ายไงนอนอ่ะ
อืม
เขาไปคือแค่รปภเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าเมื่อกี้มึงหลับ
อืม เฮ้ย
แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยไม่รู้ไงมันตื่นตัวตลอดเวลานอกจากตะโกนเฮ้ยมึงไปสิมึงไปโอ้โห
เอาถ้าเกิดนั่งคนเดียวจะโกงกับใครอะครับ
ก็นั่นไงรู้เลย รู้เลย
โอเคถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ข้างๆโอเคตะโกนคุยกับเพื่อนแต่เกิดนั่งคนเดียวเนี่ย
เพราะฉะนั้น เชื่อเฮ้ยจะเชื่อไหมผมเคยเตือนเพื่อนร่วมงานว่าเฮ้ยเล่นเกม OT มันไม่ดี
อืม
มันไม่ดีนะเพราะผมเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่า ไปอยู่ในที่ที่เขาเล่นเกม LOT แล้วเจ้านายเขารู้ หรือเขาอาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่ารู้สึกว่ามันเจ๊ง เขาก็เลยตัด
อืม
OT ทุกอย่างแต่ว่าใช้งานหนักเหมือนเดิม
อ้าว
ฮะ
เดือดร้อนคนอื่นดิ
ซวยทุกคนครับ
อ้าว
ตอนนั้นแหละผมตักเตือนเพื่อนร่วมงานว่าเฮ้ย อย่าขอร้องเลยอย่าเล่นเกมเรากลับกันเถอะแล้วบอกเอ้าพี่ไปช่วยเขาจ่ายตอนไหนวะเอ้ามึงจะกวนตีนกูอีก ก็บอกเฮ้ยบอกดีๆว่า พี่อ่ะเคยอยู่ในที่ที่เขาเล่นเกม OT
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเขาเจ๊งเขาก็เลยยกเลิก OT
อืม
ปรากฏว่านะครับเพื่อนของผมคนนั้นเขาก็ลาออกไปแล้ว
อ้าว
ส่วน พนักงานทุกคนถูกยกเลิก OT
อ้าว
ไอ้คนที่ เป็นแกนนำนะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรครับ
อ้าว
ออกนอกประเทศไปเรียบร้อย
นึกว่าเขาจะบอกว่าเอ้างั้นพี่มาเล่นด้วยกันดิเออ
เอาก็พี่ไม่ชอบเล่นเกมออนไลน์พี่เล่นแต่เกมโบราณครับเล่นกลับมาเล่นที่บ้านก็ได้ครับ
อ๋อ เออเนาะจริงมันก็คนละแนวกันแล้วเนาะ
อ่ะอ่ะโอเค
เอาไหม แล้วถ้าเจ้านายดีเป็นไง
อีกอย่าง นะอีกอย่างหนึ่งอ่ะข้อที่สอง
อ่ะ อ่ะมีข้อสองเลยเหรอ
ข้อนี้ข้อสอง
อ่ะมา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 
ข้อสองละเจ้านายถ้าเจ้านายดี พนักงานจะแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน
อ้าวแบ่งทำไมครับ
ถ้าเจ้านายห่วยพนักงานจะรักกัน
อ้าวนี่ก็แปลก
เอา
เจ้านายดีเรารักกันก็ได้นะจริง
อืมยากครับยากเจ้านายดีทุกคนจะชิงดีชิงเด่นกันครับ
ๆอ๋อเสนอหน้าใช่ไหม
ยิ่งองค์กรใหญ่ๆครับองค์กรเล็กๆไม่เท่าไหร่หรอกมันมีแค่คนสองคน
อืม
มันก็ต้องมันไม่รักกันแล้วมันจะรักใคร
อืม
แต่ส่วนใหญ่ถ้าองค์กรเล็กๆมีคนสองคนปุ๊บ จะรู้สึกว่าเจ้านายห่วยไงเพราะว่า สองคนเนี่ยมึงต้องทำทุกอย่าง
อ่าใช่
พอคนที่ทำทุกอย่างก็จะคิดว่าเจ้านายห่วย
เหนื่อย ก็เหนื่อย
ใช่ มันจะสนิทสนมกันเพราะมันจะ ไปกินเหล้าด้วยกันอ่ะไม่กินเหล้าก็ไปนินทาเจ้านายด้วยกัน
อืม
มันก็เลยสนิทสนมกัน แต่เจ้านายห่วยก็จะห่วยลงห่วยลงห่วยลง
อ่าถ้าเกิดเจ้านายห่วยแล้วพนักงานประมาณ60คนล่ะ
ถ้า อ่ะถ้าเจ้านายห่วยแล้วพนักงานประมาณผมว่าอยู่ <laughs> ไม่น่าจะอยู่ถึงปีครับน่าจะอยู่ได้ประมาณ3 เดือน
ทำไมอะครับ
มัน
เจ๊ง
เจ๊งแน่นอน เจ๊งแน่นอน
<laughs> อ้าวก็พนักงานรักกันไงก็ช่วยกันทำงานทำมาหากิน
อ่ะ เราก็ลองคิดดูว่าถ้าคนที่รู้สึกว่าถูกกดขี่60คนอยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
มันยังไงมันก็เจ๊งอยู่ดีครับ
อ๋อก็พากันไป
อ่ะส่วนหนึ่งถ้าไม่พากันไปก็พากันมาโวยวายกับ ที่ทำงานนี่แหละครับ
อืมแต่ที่เอ้าเขาก็ อ้าวคุณโวยวายใช่ไหม
ถ้า
อ้าวใครไม่พอใจก็ออกไป
อ่ะ ไม่ออกอ่ะออกไม่ออกอ่ะก็ไล่ดิไล่ไล่จะได้ก็จะได้เงินชดเชย
ไม่เอาก็ให้คุณอ้าวพอจะละเอ้าเขาก็ให้คุณเขียนใบยินยอมไง
พนักงานห่วยเออเจ้านายห่วย
ก็ให้คุณเขียนใบยินยอมไงว่าคุณจะรับแค่นี้
เจ้านายห่วยมันมีกรณีไหนบ้างกรณีที่แบบว่าชอบสั่งงานสเปะสปะสเปะสปะแล้วก็ไม่ค่อยรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองสั่ง
อืม อืม อืม
อ่ะเคยเห็นไหมแบบว่า สั่งให้ สั่งให้ พนักงานตัดต่ออย่างเงี้ยเออหรือพนักงานบัญชีไปขับรถแล้วพนักงานบัญชีขับรถไม่เป็น
อืม อ้าว
ก็ผมก็ไปว่าเฮ้ยมึงต้องทำได้สิต้องทำได้มันต้องช่วยกันคนไม่ได้มีเยอะคนไม่พอก็ต้องเติมกันพอ ปฏิเสธยังไงก็ไม่ได้พอไปขับปุ๊บเกิดอุบัติเหตุก็จะนี่ต้องรับผิดชอบสิต้องรับผิดชอบ มันเป็นหน้าที่ของคุณอะไรเงี้ย
อ้าวก็เป็นคนขับก็ต้องรับผิดชอบไงแต่ว่าถ้าเกิดคุณขับไม่ได้แสดงว่าคุณไม่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานไง
นั่นไง
<chuckles>
นั่นไงคนที่จะเห็นใจกันจริงๆก็คือเพื่อนร่วมงานแต่คนที่จะถูกประณามตาหน้าก็คือเจ้านาย
อา
ซึ่งเจ้านายเดือดร้อนไหมเจ้านาย
อืม ก็เดือดร้อนไงต้องมา ประกัน
ก็
<chuckles>
ต้องประกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นคำสั่งของคุณอะคุณไม่ได้มีวิจารณญาณที่ดีพอ
อืม
แล้วเจ้านายแล้วก็มันมีผลต่อภาพลักษณ์ของคุณว่าลูกน้องเขาทีมงานเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยห่วยแตกแล้วก็เขาก็จะไปนินทากัน
ก็ ไม่ก็ไม่ได้ห่วยหรอกเขาก็เอาประกันที่จ่ายคุณน่ะมาหักเงินเดือนคุณไง
ใครเขาจะให้หัก ไปกดนี่ไปกดขี่เขานั่นแหละนี่ยิ่งห่วยไปใหญ่อีก
<laughs>
เนี่ย
ขั้นเทพ
นี่คือเจ้านายที่ดีกับเจ้านายที่แย่
อ่าฮะ ครับ
มันจริงๆก็เห็นกันชัดเจนแค่จุดเดียวคือสามารถรับผิดชอบคำสั่งของตัวเองได้ไหม
อืม
อืม ไม่ใช่รับผิดชอบแค่เรื่องเงินเรื่องทองนะ คุณสั่งแล้วพลาดคุณก็ต้องเสียตึงงานอันนั้นใช่อยู่แล้วแต่ว่าคุณก็ต้องรับด้วยว่าคุณอ่ะพลาดเองที่แบบว่าเอ้ยขอโทษนะที่สั่งให้คนที่ขับรถไม่เป็นไปขับรถอย่างเงี้ย
อืม อืม
หรือไม่
ไม่ใช่ทำไมไม่ขับให้ดี
หรือไม่ก็สั่งให้คนที่ ไม่เคยคุยกับใครเลยไปต้อนรับลูกค้าอย่างเงี้ย
อ่า อ้าว
เราไปพูดผิดเอา
อ้าวพนักงานอ้าวลูกค้าโกรธทำไงเนี่ย
เออลูกค้าโกรธลูกค้า
คอมเพลน
ลูกค้าไม่รู้ความลับบริษัทหมดอะไรเงี้ย
อ้าวพอ complain ปุ๊บไล่ออกเลย
แล้วก็นั่นไงถึงกับออกได้นะแล้วมันไม่ยุติธรรมนะ
โอ้ อืม
หรือไม่ก็ให้พนักงานบัญชีไปทำกราฟิกอย่างเงี้ยเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ย
อ้าวเขาบอกว่าฝึกกันได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ
อืม
มันฝึกกันได้แต
เอ้ยเรี่ยนได้มันเรียนกันได้มันฝึกกันได้
จ้าง แล้วจ้างเขามาฝึกหรือเปล่าล่ะก็ไม่ได้จ้างมา <laughs> อ่ะโอเค
ถ้าพนักงานถ้าเกิดเจ้านายดี
อ่ะพนักงาน
จะเป็นยังไง
ถ้าเจ้านายดีก็อย่างที่บอกว่าเขาก็จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเองได้
อ่า ครับ
แล้วก็ทำทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามกฎตามระเบียบตามข้อตกลงที่วางไว้
อ่าใช่อ่าทุกอย่างถ้าทุกอย่างเป๊ะแล้วทำไมพนักงานถึงต้องมาแบ่งพวกกัน
แต่ อ้าว ก็เพราะมันเป๊ะไงพวกพนักงานก็จะแบบว่าบิดเบือนจากกฎระเบียบไม่ได้
อืม
ถ้าเขาเป๊ะปุ๊บคุณก็ต้องเป๊ะตามเขา
อืม
แล้วคนหลายๆคนเนี่ย
อืม
คุณว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป๊ะทุกคน
เอ้ามันไม่มีทางหรอกคนมนุษย์ไม่มีความ
อ่ะ
perfect
พอมันไม่พอมันไม่เป๊ะกันคนละอย่างไม่เป๊ะคนละอย่างมันก็เริ่มแบ่งแยกทางความคิดกันละ
อืม
อ่ะอย่างไอ้คนเนี้ยมันเป๊ะตามเจ้านายปุ๊บเจ้านายเขาก็ไว้ใจ
อืม อืม
เขาก็คุยดีด้วยมีงานอะไรเขาก็ใช้มัน
ครับ
แล้วมันก็ทำสำเร็จตลอดส่วนไอ้นี่มันก็ไม่เป๊ะตื่นก็สาย
อ้าว
ขาดก็ลาบ่อยแล้วงานไม่เสร็จสักทีเจ้านายก็ด่าเงี้ยเอา
อ้าว เออ
เจ้านายด่าไอ้พวกที่โดนเจ้านาย ด่ามันก็นั่งนินทากัน
อืม แล้วคนที่เป๊ะล่ะ
อ่ะคนที่เป๊ะเขาก็ทำงานของเขาปกติสบายใจ
อ้าว มันก็ไม่ได้แบ่งพวกนี่มันก็แค่แบบเป็นความพอใจไม่พอใจ
เอา มันก็เป็นความอิจฉานะ
อ๋ออิจฉาอ๋ออิจฉาทำไมเขาถึงไว้ใจมัน
เพราะตอน มันเป็นสังคมที่ผมเพิ่งเคยเจอจริงว่าในโลกนี้มันจะมีว่าเฮ้ยขนาด จะเป็นหัวหน้าฝ่ายอย่างเงี้ย
อืม
มึงก็ต้องทะเลาะกันแล้วเหรอ
อ่ะ
เขาคนที่เลือกไม่ใช่มึงนะ
อืม
คนที่เลือกคนที่
เจ้านาย
เลือกคือเจ้านาย
อ้าวไม่ใช่พวกเราเป็นคนโหวตเหรอ
ไม่มันเป็นบริษัทเขาไม่ใช่บริษัทของเราเราไม่ได้ลงหุ้นกับเขาสักบาท
<laughs> อ้าว ไม่แต่เขาอาจจะมาถามความสมัครใจว่าอ้าวใครอยากเสนอใครเป็นหัวหน้าใครอยากเสนอใครเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์
อันนั้นก็ได้อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ถ้าอยู่ในที่ประชุม
อืม ใครอยากจะโหวตอ้าวโหวตมา
อ่ะ อ่ะสมมติว่าอ่ะมีสองกลุ่มกลุ่มหมูกับกลุ่มพี่นะ
อ่าครับ
พี่อ่ะพี่ ผมหมูไม่กล้าโหวตอยู่เป็นพวกที่แบบว่าอยู่ในห้องประชุมแบบว่าไม่พูดไม่จาชอบเอาไปนินทาข้างนอก
อ๋อ อ๋อพวกเงียบสายเงียบ
แต่ฝั่งเนี้ย คือเป็นงานเป็นการไงอะไรเป็นงานอ่ะอ่ะออกยกมืออ่ะสมเด็จครับสมเด็จเก่งที่สุดพ่อนู่นนี่นั่นไป
อืม อ่า
เฮ้ยมันเห็นไหมมันเอาแต่พวกมันกูว่าแล้วมันไม่สนใจพวกเราหรอกไอ้คนพวกนี้
เอ้าไอ้สมคิดมันรออยู่เนี่ยไม่เอาวะ
เออไอ้นี่มึงเห็นไหม
ทำไมเอาสมเด็จ
สมคิดเห็นทำงานเก่งกว่าตั้งเยอะไอ้เนี่ยมันทำอะไรเป็นกูไม่เห็นมันมาซ่อมส้วมเท่าเหมือนสมคิดเลย
เออ เออ
อ้าวเห็นไหม
อ้าวสรุป
มองกันคนละอย่าง
สรุปออกที่ประชุมปุ๊บ
อืม
เป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่องแบ่งพวกไปแล้วมีปัญหาชีวิต
อืม อ๋อมันเป็นกรณี
เจ้านายดีก็คือเจ้านายที่รับผิดชอบคำพูดได้ในการที่เขาจะรับผิดชอบคำพูดได้ก็คือเขาต้องอยู่ในกฎระเบียบ
ครับ อืม อืม
ถ้าทุกอย่างมันทำก็นอกกฎระเบียบ เขาไม่สามารถรับผิดชอบได้เหมือนเราสั่งให้
ก็ถ้ามันนอกกฎระเบียบเขาก็มีบทลงโทษอยู่
อืม เหมือนตัวเขาเองเหมือนกัน ถ้าเขาสั่งอะไรกับเรานอกข้อตกลงที่เคยตกลงกันเขาก็รับ
อืม อืม
เออเราก็รับผิดชอบให้เขาไม่ได้
อืม
เขาก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของเขาเองแบบนั้นถึงจะถูก
อ๋อแต่ถ้าเกิดเขามาตำหนิเราล่ะ
ว่า หืม
เอ้าทำไมไม่เคลียร์ปัญหาให้เรียบร้อย
ครับเอามันก็ต้องดูว่าในกรณีที่เรา เคลียร์ในส่วนที่เรารับผิดชอบไม่เสร็จ
อืม
แต่อย่างเนี้ยถึงบอกว่าถ้าเจ้านายดีเขาจะต้องเป๊ะ
อืม
เป๊ะก็คือแบบว่าอ้าวคุณขาดลามาสายบ่อยนะผมว่าคุณ เออคุณจะต้อง ลองดูงานอื่นไหมอะไรเงี้ย
<chuckles>
ซึ่งมันก็ต้องยอมรับสภาพ
อ๋อ อ๋อไม่ครับเออผมชอบงานนี้ <chuckles>
ชอบงานนี้งั้นก็ต้องตกลงกันว่าถ้าคุณ
อ่า
ขาดลามาสายอื่นๆอีกจะเป็นยังไงหรือว่าคุณจะมีรูปแบบการทำงานแบบไหนมาเสนอเนี่ยมันต้องรับฟังกันอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม อืม
คุณจะมีรูปแบบการอ่ะให้คุณพูดเองอ่ะสมมติเราพูดพูดพูดโอเคเอาตามนี้นะ
อ๋อ อืม
เอาตามนี้เลยนะถ้าคุณทำไม่ได้นี่ถือว่าคุณไม่มีอะไรจะเถียงแล้วนะเออจบ
อ่า อ๋อโอเคตามนี้เลยนะปุ๊บนั่งเล่นเกมอยู่ออฟฟิศเลย
เออ เหมือนเดิม ตาย
แล้วก็เช้ามาก็สแกนนิ้วทำงานตอกบัตรเป๊ะ อ่ะ
อ่ะ โอเค
<chuckles> อ๋อ
หมดเลยนะเจ้านายดีพนักงานจะแบ่งพวกอันนี้ของจริงนะผมไม่ได้มั่วเลยนะ
อ๋อ นะ
เอาจริงๆเลย
มาจากชีวิตจริง
ถ้าเจ้านายห่วยพนักงาน
อ่ะฮะ
จะรักกันบริษัทดีแค่ไหนก็ได้มันจะแบ่งพวกกันอยู่ดี นะ
เออมันเหมือนเด็ก <chuckles> อย่าไปเล่นกับมัน
ยังไงยังไง ผม ผม
<chuckles>
ผมมั่นใจผมสาบาน
เอา <chuckles>
ข้อสาม
ครับ
การใช้พนักงานให้คุ้มค่า
อ้าว
เนี่ยเคยได้ยินคำว่า สิ่งที่เขาชอบพูดกันบ่อยๆอะไรนะใช้
อืม
เออเราต้องใช้บุคลากรของเราให้คุ้มค่าที่สุด
เอ้าก็มันโอ้โหทุกที่เวลาอบรมสัมมนาเขาก็จะพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
สิ่งที่เขาปฏิบัติจริงๆคืออะไร
เออ
คือให้คนขับรถมาทำกราฟิกให้คนทำกราฟิกไปถูพื้นให้
เราต้องช่วยๆกัน
ให้ฝ่ายบัญชีมาทำฝ่ายบุคคลให้ฝ่ายบุคคลไปเป็นแม่บ้าน
ก็อะไรขาดก็ต้องเติมไงช่วยๆกัน
แต่นั่นแหละ
<laughs>
ผมได้ยินคำพูดมาว่านี่คือหลักการบริหารพนักงานให้เกิดความคุ้มค่าทุกคนทุกตำแหน่งเฮ้ยแล้วผมว่าแบบนี้มึงจะมีตำแหน่งกันไว้ทำไมตั้งแต่แรก รับสมัครใครมาก็ได้
ตำแหน่งก็ตำแหน่งอ่ะหมายถึงงานหลักครับพี่แต่ว่า
เออ
ถ้าเกิดตรงไหนขาดเราต้องไปเติมไง
ใช่ตรงนั้นมันก็ใช่แต่มันไม่ใช่จะใช้พอไปเติมเคยไปเติมตรงนี้ได้ปุ๊บกลายเป็นงานหลัก
<laughs> เออ
อ่ะเหมือนอะไรวะเหมือนแม่บ้านเคย แม่บ้านขับรถได้อย่างเงี้ยก
อืม
ลายเป็นว่า
แม่บ้านเป็นคนขับรถ
ไปไหนมาไหนต้องให้แม่บ้านพาไปหมดเอาแล้ว
เออ
พอกลับมาปุ๊บเอาทำไมมันไม่ทำความสะอาดยังไม่เสร็จอีกนี่จะเลิกงานแล้ว
เอามันก็เหมือน พี่เคยดูกีฬาฟุตบอลไหม
เออ
สมมุติว่าปีขาดกองหลังที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมว่างๆก็ขึ้นมาเติม
อ่ะแล้วถ้า
ไม่ให้มันเต็มแต่เกิดโดนเจาะไปกองหลังปุ๊บทางซ้ายว่างก็ต้องวิ่งเข้ามาอุด
อ่ะใช่
เออมันก็จะมั่วซั่วกันอย่างเงี้ย
มันก็ใช่ครับมันก็ใช่ครับแต่หมายถึงว่า
แต่ภาระสุดท้ายอยู่ที่โก
เสร็จ พอ ถ้าเป็นการ defense เนี่ยโอเคหรือว่ามีอีเวนต์หรือมีสถานการณ์ผิดปกติโอเคตำแหน่งมันก็ต้องผิดปกติตามนะใช่แต่ออฟฟิศบ้านคุณถ้าจะมีเรื่องผิดปกติทุกวันขนาดนั้น
เออ เออ อืม อ่าฮะ <laughs>
เลิกทำเถอะครับ โอ้โหต้องผิดปกติอะไรทุกวันนักหนา
ส่วนใหญ่จะเป็นระบบ Family นะฮะเออออฟฟิศระบบครอบครัวก็จะเป็นอย่างนั้นคืออ่ะช่วยเหลือกันใครขาดตรงไหนก็บอกเดี๋ยวมีส่งคนไปช่วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม อืม โอเคไอที่ออฟฟิศเล็กๆแต่ผมเข้าใจแต่ว่าอย่างน้อยก่อนเข้ามาก็ต้องตกลงกันแล้วว่า
อ่า
คุณทำภาระอะไรบ้างนู่นนี่นั่นมันต้อง
อ่าแต่
คุยมันต้องเคลียร์กันก่อนเป็นเจ้านายก็ห้ามหมกเม็ดนะ แล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่ง นะครับสิ่งที่เขาถ้าเป็นออฟฟิศใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มั่วงานนะ
อืม
บางที หัวหน้าหรือผู้จัดการ
อืม
หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เขาขี้เกียจ
อืม
ที่จะไปสั่งพนักงานให้ตรงถูกให้ถูกคน
อืม
เขาก็จะชอบแบบว่าเออเอาคนที่ใกล้ชิดเอาคนที่สนิทเนี่ย
ทำแทน
ฝากฝากคุณหมูไปบอกฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นเอา
ครับ
กลายเป็นคุณหมูเอ้าคุณหมูเป็นช่างประปาแต่ต้องมาเป็น assistant แจกงานให้หัวหน้าแผนกโน้นนี่นั่น
อ่าทุกคนก็จะมองเฮ้ยนี่มันใครวะ
เอา เอาก็นั่นไง ก็นั่นไง
เออใครวะ
เอาก็นั่นไง
มาใหม่เนี่ยอะไร
ทีนี้เป็นช่างประปาแล้วยังไงคุณหมูก็ต้องแต่งตัวให้มันใส่สูทผูกไทมาเดินท่อประปาอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ใช่นะโหเลอะทีทำความสะอาดยาก
อ่ะก็นั่นไง
จะลงแฟบทีโอ้โห ไม่ได้นะไม่ได้ใส่สูทอย่างนั้นน่ะ
เนี่ย คือบางทีแบบ ประชุมงานกำลังมอบหมายงานดีๆมีสายเอ้าใครอยู่ใกล้มันก็ส่งงานให้หมดอ๋ออ่ะคุณอะไรคุณหมูทำตัดต่อใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
มีงานอ๋อมีงานกราฟิกมาอ่ะคุณหมูจดไว้ด้วยนะปึ๊บ กำลังคุยงานต่อเสร็จอ่ะคุณหมูตัดโฆษณาตัวนี้ตัวนี้นะคะปึ๊บปึ๊บอ่ะพอมีโทรศัพท์มาอีกอ่ะเอ้ามันมีโอ้มันมีอะไรวะมันมีอุ๊ยต้องออกกองด่วนปึ๊บเดี๋ยวคุณหมูฝากเซตกองด้วยนะครับพวกนี้
อืม ครับผม อ่า
มันต้องด่วนตอนเย็นเนี่ยคุณหมูจดไว้จดไว้ค่ะเดี๋ยวต้องเซตกองเลยนะคะ
<laughs> เอ๊ะ อ้าว
ปึ๊บแล้วก็ถามเนี่ยมีเนี่ยเห็นไหม ดิฉันทำงานเร็วนะครับเห็นไหมคุณหมูดิฉันทำงานเร็วเพราะว่ามาเท่าไหร่ดิฉันก็ส่งดิฉันก็ส่งหมดงานมันต้องออกเร็วปึ๊บแต่ที่ไหนได้
ไปกองอยู่อีกคนหนึ่ง
เขาไม่เรียกว่างานส่งเขาเรียกว่า โยนขี้ปะ
<laughs> ส่งงานเร็วนี่ถือว่าส่งงานเร็วนะเห็นไหมงานมาปุ๊บต่อเลยต่อเลย
เออ โอเค
จ่ายไวจ่ายไว
โอเคครับการใช้พนักงานให้คุ้มค่าที่ถูกต้องนั่นก็คือต้องใช้พนักงานเรามีข้อมูลอยู่แล้วพนักงานเนี่ยตกลงกันว่าจะมาทำอะไร
อืม
แล้วก็เวลางานไหนสายงานไหนก็พยายามอย่างใช้เข้ามาทำตัดต่อกราฟิก
อ่า
คุณก็ต้องหางาน ที่เป็นเกี่ยวกับสายงานเข้ามาป้อนให้ได้เยอะที่สุด
อืม
ให้มันตายไปเลยคาโต๊ะตัดต่อนั่นคือใช้พนักงานอย่างคุ้มค่า
อ๋อ
ไม่ใช่ปล่อยให้มันว่างงานจนเฮ้ย อ้าวทำไมช่างตัดต่อว่างวะแล้ว อ้าวนั่นมันไม่ใช่ความผิดของช่างตัดต่อนะ
อ้าวไม่ใช่กรณีที่ว่าใช้คุ้มค่าแปลว่า คือใช้นอกเหนือจากงานที่เราสั่งเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นคือมึง
อย่างเช่น
กบกับ
จ้างมา อ่า เป็นอะไรนะบัญชีแต่ว่า ไปให้ถูพื้นด้วย ล้างจานด้วย
อันนั้นอันนั้นผมบอกตรงๆว่ามันคือการกลบเกลื่อนความผิด กบการกลบเกลื่อนความผิดของผู้บริหารที่ไม่สามารถ จัดสรรงาน ในตำแหน่งต่างๆให้ครบ
อ้าวชงกาแฟให้หน่อย
ให้ครบได้
อย่างงี้
อ๋ออันนั้นคือน้ำใจก็ได้ชงได้แหละ
อ๋อ อ๋อแต่ไม่ชงคนเดียวนะชงทั้งประชุม
อ้าวก็ได้มันไม่ได้ประชุมกันทุกวันนี่ก็คือมันไม่มีคน
อ่า
service โอเคมีแม่บ้านคนเดียวอาจจะไม่ทัน
เอาไม่ทันไปช่วยหน่อย
แต่จริงๆแม่บ้านก็ไม่ใช่คนชงกาแฟนะ <laughs> คือทุกคนก็ต้องช่วยกันนะ service หน่อยแค่นี้
โอเคอ๋อ
เอาเอ้ยเดี๋ยวห้ามชี้แจงนะแม่บ้านไม่ใช่คนชงกาแฟอย่าเข้าใจผิด
แต่ อ้าวจริง
เออ
อ้าวถ้าเกิดแม่บ้าน อ้าวแม่บ้านไม่ชงกาแฟแล้วทำไมส่วนใหญ่เขาชอบใช้แม่บ้านชง
ก็นั่นไงเขาคิดว่าแม่บ้านว่างแต่แม่บ้านก็ส่วนใหญ่ก็คิดว่าตัวเองชงได้
แล้ว
ก็ช่วย
เอาบัญชีไปล้างห้องน้ำเพราะว่าบัญชีเขาสามารถล้างห้องน้ำเป็น
แต่บัญชีไม่ยอมแน่นอน
<laughs>
รับรองมีรับรองบัญชีมีโวยวายมีเงินหายทุกเดือน อ่ะโอเคสรุปแล้ว
อ่ะ
ใครควรจะใช้การใช้พนักงานให้คุ้มค่ามันก็คือต้องอยู่ในข้อตกลงแล้วก็นั่น
ครับ
เวลางานแล้วก็เวลาสายและสายงานที่ตกลงกันไว้
อืม
ถ้าคุณใช้คนเนี้ยไปทำ อาชีพอื่นเพราะเห็นว่าเขาว่างไม่ใช่เพราะว่าคุณงานยุ่งจริงๆนะถ้างานยุ่งจริงๆมันช่วยกันได้แต่มารู้สึกว่าเขาว่างจากงานของเขาแล้วให้เขาไปทำงานอย่างอื่นให้เขาไปขับรถให้เขาไปส่งของ
อืม อืม อ้าวก็คุ้มค่าเลย
มันคุ้มค่าแต่มันผิด
ผิด
มันไม่ใช่การคุ้มค่ามันคือการกลบเกลื่อนการบริหารที่ผิดพลาดของตัวเอง
อืม
เพราะมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วมันก็จะผิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ก็
แล้วเราก็จะหลอกตัวเองว่าทำถูกแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมบริษัทไม่เจริญไม่ไปไหนมาไหนสักทีทำไมคนทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะเราไม่ได้ใช้งานที่เขา
อ๋อ
ชำนาญให้เต็มที่
อืมก็คือว่า ใช้ศักยภาพผิดจุด
อืม
แต่ว่าเขาก็จะบอกว่าเขาจะมองข้ามว่าเรื่องศักยภาพนะเขาจะมองว่า ทำงานให้คุ้มค่าจ้าง
อืมไอ้มัน อันนี้มันก็คิดแบบไอ้นั่นเกินไปว่ะ
เคี่ยว <chuckles>
ไม่ใช่มันคิดแบบ พ่อค้าตลาดสดยังไงไม่รู้เหมือนแบบจ้าง คนงานมาแรงงานมารายวัน แต่จะลืมว่างานออฟฟิศเราไม่ได้จ้างแรงงานรายวันเราจ้างผู้เชี่ยวชาญฝ่ายต่างๆมา
ครับ
ถ้าเขาเคลียร์งานให้คุณเสร็จเร็วนั่นคือคุณได้กำไรเขาก็ได้กำไรคือเขาได้พักคุณก็ได้กำไรคือคุณมีงานส่งเร็ว
ใช่ แต่เขาจะมองว่าอ้าว เสร็จแล้วก็ว่างดิเอาแล้วส่วนที่เหลือต้องมาจ่ายอีกเอางั้น ไปหาซื้อรองเท้าให้หน่อยเอาไซส์นี้สีนี้ร้านนี้
นั่นไง นั่นไงก็คุณ
<chuckles>
เจ้านายคุณอย่าทำตัวเป็น
อ่ะ
คุณอย่าทำตัวเป็นพ่อค้าที่แค่มีออฟฟิศ
<chuckles> เอามา
เออ
เรื่องที่สี่
อ่าเดี๋ยวสี่เอาไว้ต่อคลิปหน้าตัดคลิปตัดคลิป
เรื่องที่สี่ดีกว่า โอเคได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ที่หน้าพัก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอเค
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ